สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ไหนคะตอนนี้อยู่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่เขาใหญ่ค่ะ
ฮะพูดให้มันชัดเจนเวลาพูดกัน
อยู่เขาใหญ่ค่ะ
อยู่เขาใหญ่ฮะปากกว้างๆอยู่เวลาพูด
อยู่เขาใหญ่ค่ะ
เออตอนนี้อยู่เขาใหญ่นะทุกคนนะ
ยังไม่ได้แต่งหน้านะ
เราไม่ได้แต่งหน้านะหน้าสดนะทุกคนเพราะว่ารอรถติดอยู่ข้างปากกลางเข้าเขาใหญ่อยู่กี่ชั่วโมง2
เนื้อ
ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วทุกคนนี่ทุกคนนี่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 ข้างหน้าดูข้างหน้าขับตามกันไป
เป็นขบวน
ขับตามกันไปมีความสุขมากเนี่ยเนี่ยมาชอบมากเลยรถคันนั้นเห็นไหมรถคันนั้นนำหน้าเราอ่ะก็มีเป็นลังเป็นลังเป็นลังอยู่บนหลังรถ
อะไรที่บอกว่าสแลกไอ้ข้างบนนั่นน่ะไอ้บาร์ข้างบนน่ะโครงเหล็ก 35
เออ เออ นั่นแหละก็มีโครงเหล็กแล้วก็ของ
3,500
บนโครงเหล็กก็มีเป็นลังเป็นลังเป็นลังเนี่ยรถของเขาน่าจะญาติพี่น้องก็สองสามคันนะแล้วก็รถคันนี้ก็เอาของไว้ข้างบนแล้วก็อุปกรณ์ที่ไปทำกินอ่ะ ทุกคนเนี่ย ตรงนี้ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกคนจ้ะนี่ทุกคนให้ดูข้างๆตรงนี้เป็นประมาณว่า
มาไอรีนไปไหนไอรีนไปไหนกล้องไหนลี เอามาเอาไอรีนมาทักทายกล้องเร็ว
เดี๋ยวที่กันมาบอกทุกคนก่อนข้างๆมันเป็นประมาณเหวนะทุกคนข้างซ้ายข้างซ้ายเป็นเหวนะทุกคนเนี่ยมันเป็นทางลึกลงไปนะเป็นเหวนะทุกคนข้างซ้าย แล้วข้างขวานี่เป็นภูเขาข้างขวานี่เนี่ยเป็นภูเขา
ทักทายไอรีนหน่อย ทักทายไอรีนหน่อย
ภูเขาสูง
ทักทายไอรีนหน่อยทักทายไอรีน
เอาไอรีนเนี่ยลูกเนี่ยพาไอรีนไปเที่ยวด้วยทุกคนนี่ไอรีนไอรีนจะนั่งหน้าด้วยครบสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> อันนี้นี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนหนูหนูหนูเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่กลับขึ้นมาแล้วแบบว่ารถมาติดแน่นเยอะมากขนาดเนี้ย
หนูก็รู้จะไปนอนที่
เออมาก็คิดว่าต้องเครียดต้องไปนอนที่อื่นซะแล้ว
ว่าขึ้นมาได้เลยนะ ว่าแต่นี้สุด
แต่ว่าไปไหนๆเราก็รู้สึกว่ามันไม่ จุใจเหมือนที่มาเขาใหญ่อะไม่รู้สิ
หมารู้ไหมหมารู้ไหมพ่อมาถ่ายนี้ที่ไรหรอน้องก็นึกว่าหมาเดินลงไปถ่ายข้างล่าง
อ่ะใช่ไหม
เวลามาถ่ายนี่เหมือนมาเดินลงไปถ่ายข้างล่าง
เออดูดิดูดิเอาดินะตอนนี้วันนี้เรามีเพื่อนมากันเยอะเลยปกติเราจะมาแบบว่าห่างๆไงใช่ไหมเราจะมากันห่างๆห่างๆกันหลายห่างๆกันสามสี่คันเกาะกันมาอย่างเนี้ยกับรถคันอื่นคนอื่นๆแต่วันนี้เรามีเพื่อนมาเยอะเลยทุกคนดูเพื่อนดิเพื่อนนำหน้านำหลังเต็มไปหมดเลยวันนี้มีเพื่อนแบบว่าต่อติดกันเราคิดว่าเราขับรถอยู่แถวแถวแถวปทุมหรือแถวแถวเนี่ยแถวแถวนนทบุรีแถวแถวบ้านเรา <laughs> ใช่ไหมเพราะรถเยอะมาก
มาแม้เวลามาถืออย่างเนี้ยเหมือนมากำลังเดินแล้วก็เดินแล้วก็ถือไปเรื่อย
ใช่ไหมนู่นทุกคนดูเพื่อนดูเพื่อนกับรถเลยเพื่อนนี่คือว่าเพื่อนที่ไปร่วมทางกันด้วยกันเพื่อนที่ร่วมทางที่มาด้วยกันปกติเราก็จะมาแค่สองคันสามคันแล้วเราก็แบบว่าจะเว็บจะวับในหัวใจนิดนึงเพราะว่ารถน้อยรถน้อยก็กลัวทางแต่เนี้ยมายศเยอะเราก็เลยอุ่นใจ
ร่วมทางเพื่อนร่วม
อากาศโคตร
เพราะว่ามีเพื่อนเกาะถนนเกาะทางมาด้วยกันเยอะแยะนี่ฉันชอบมากเลยรถคันหน้าเนี่ยคือว่าแบบวันเขาก็น่าจะมาตั้งหลายวันนะ
เออ
<laughs> น่าจะตั้งหลายวันนะรถคันหน้าเนี่ย
เป็นใหญ่
เออน่าจะตั้งหลายวันดูดิแล้วก็น่าจะก็ไม่น่าจะ อย่างต่ำจะมากันอย่างเนี้ย
น้ำตกเหวนรกนี่ไงเคยมาแล้วไหมเหรอสองครั้ง
ใช่ใช่
ตอนหนุ่มๆตอนนี้น่าจะลงไม่ไหว
เหวนรกเหวนรก ตอนตั้งแต่นูรินยังไม่เกิดนู่นมาน้ำตกเหวนรกเนี่ย
ใช่ ใช่
มันสนุกไหมอะ
อู้เดิน
โอ้โห ลงขึ้น
เดินไป1 กิโลแล้วลงแล้วก็ลงไปลงบันไดไปอีก
ไปปะหูพื้นเอา
โอ้ my god ตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวตอนนั้นน่ะเดินยังไม่มีนูรินเลยนูรินยังเป็นเจ้าหญิงน้อยอยู่ใน อะไรนะลำไส้ใช่ก็ว่า